น้ำมันพรายปู่อ้วนหมอเวียงนะครับทำพิธีที่ประเทศกัมพูชานะครับ สาวกัมพูชาตายท้องกลมนะครับ8ดวงจิตนะครับเพื่อนๆนะครับ ของเก่านะครับทำพิธีที่ประเทศกัมพูชานะครับ ทำพิธีในระหว่างที่ปู่อ้วนไปเรียนวิชากับอาจารย์ที่กัมพูชานะครับ แล้วก็มีพอดีมีผู้หญิงที่ว่าตายพอดีนะครับ ตายท้องกลมนะครับ ก็เลยไปทำพิธีร่วมกับอาจารย์ทางกัมพูชามานะครับ มี8ดวงจิตนะครับเพื่อนๆนะ เอามาให้ได้ดูกันนะครับพายกัมพูชานะครับขวดใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ไปบูชา ที่คิดว่าทำบุญได้พายได้บูชาเป็นติดต่อผมมานะครับ ผมกรอกให้ได้นะครับเพื่อนๆของเก่านะครับ 40-50 ปีขึ้นครับ คนไหนไม่สนใจไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมบริการเฉพาะคนที่ชอบคนที่ถูกใจนะครับเพื่อนๆนะครับ ของผมขายได้มียอดกรอกตลอดนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ มนสมุทรสาครนะครับ 0922671833 นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับ